ชมภาพ พรพรรณ มือเซตลูกยางสาวสวมชุดไทยร่วมงานวันออกพรรษา ต้องบอกว่างามอย่างไทยจริงๆสำหรับชมพู่ พรพรรณเกิดปราดกัปตันวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยที่สวมชุดผ้าไทยเดินทางไปสักการะพญาศรีสัตนคราชที่ลานพญาศรีสัตนาคราชริมฝั่งแม่น้ำโขง จังหวัดนครพนม สำหรับพรพรรณเกิดปราดในการแข่งขันเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเป็นเจ้าของสถิติมือเซตอันดับหนึ่งจากการแข่งขันในช่วง สาม สัปดาห์แรก มีสถิติเซตบอลสำเร็จทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้งคิดเป็น สี่สิบจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ครั้งนอกจากนี้ยังมีค่าเฉลี่ยเซตประสบความสำเร็จต่อเกมสูงถึง สามสิบเก้าจุดห้าแปด เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้เธอยังได้รับเลือกจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี ให้เป็นหนึ่งในตัวแทนนักกีฬาเข้าร่วมแคมเปญ Equal Jersey ชุดแข่งที่เท่าเทียม ร่วมกับบรรดาดาวดังอย่างอิบราคาราคูด ตุรกี เฮลี่วอชิงตัน สหรัฐ กาบี้ บราซิล และปาลาอิโกนู อิตาลี